มาถึงภาพที่ หลากหลายอารมณ์ในภาพเดียวคุณสวิทย์คุณผู้ชมค่ะ
เออ อืมเป็นยังไงครับ
ที่เชียงใหม่ตอนนี้สถานการณ์แย่อย่างที่ทราบกันนะคะ
อืม
เรื่องการตกงานนี่มีทุกทั่วหัวระแหงเพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวไปคนตกงานเยอะมาก
เออครับ
และพอตกงานก็ไม่มีกินค่ะ แต่คนที่ใจดีใจบุญเขาก็เอาข้าวกล่องไปแจก
เออ
คนตกงานไม่มีข้าวกินก็มารอ
อืม
ตู้ปันสุขเป็นที่ที่คนจะหยิบข้าวได้และเป็นที่ที่คนจะแจกเอาข้าวมาใส่ในนี้ค่ะ
ครับ โอ้ เออ
นี่คือจุดที่มีคนถามว่าเชียงใหม่มาถึงจุดนี้ได้อย่างไร คนตกงานพากันไปรอแจกข้าว ประชาชนที่ใจบุญก็เอาข้าวกล่องมาแจกค่ะ
อืม
แจกใส่ตู้ปันสุขไป แต่เดี๋ยวสักพักจะเห็นภาพนะคะว่า
อืม
ข้าวกล่องในตู้หมดค่ะ พอหมดปุ๊บ อ้าว ท้ายแถวเหม่อเลยค่ะ ไม่มีข้าวค่ะ แย่งกันค่ะ คุณผู้ชมคุณสุวิทย์
ครับ โอ๊ยดูวิ่งอะ
เนี่ยวิ่งกันที่วิ่งเนี่ยคืออยากจะมาถึงก่อน
เออ
เพื่อที่จะได้อยู่หัวแถว
อื ม ครับ
จะได้แน่ใจว่ามีข้าวกิน
เออ
แน่นอนนะคะ เพราะว่าอย่างที่เห็นว่าข้าวนะไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกค่ะแต่คนมารอน่ะคิวยาวแล้วมาทุกวัน
ครับ
ผู้ใจบุญก็เอาข้าวมาใส่ สิบ กล่อง ยี่สิบ กล่อง แต่ไม่พอค่ะ เพราะว่าแต่ละรอบก็จะมีคนมายืนมันเกินจำนวนข้าวจำนวนกล่องนะคะ
ครับ อืม
แบ่งปันกันแบบนี้ คนไร้บ้านคนเร่ร่อน คนไร้ได้น้อยคนตกงาน ก็มายืนอยู่แถวประตูข่วง ประตูท่าแพเนี่ยค่ะ เพื่อให้คนใจบุญมา
อืม
เอาของมาฝากไว้ให้ แต่ภาพที่เห็นก็ไม่รู้จะบรรยายอย่างไรนะคะ เพราะว่าคนที่ได้ทานไปเนี่ยก็ดีใจค่ะ ไปนั่งอยู่ตรงต้นต้นไม้ใต้ต้นไม้ไปนั่งกิน
อืมครับ
บางคนไปดูอ้าวก็นอนอยู่แถวนั้นบ้านไม่มีค่ะ เป็นคนไร้บ้านนะคะ บางคนเนี่ยไม่ได้เป็นคนเชียงใหม่ อยู่ต่างจังหวัดมาทำมาหากิน
อืม
พอไม่มีงานก็ไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าเช่าห้อง ไม่มีเงินจะจ่ายค่าข้าว ก็เลยมาเร่ร่อนอยู่แถวนี้ มารอข้าวกล่องฝากท้องไว้อย่างเงี้ยทุกวันค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นในเชียงใหม่
อืม
ปกติพูดถึงเชียงใหม่จะเห็นแต่ความสนุกสนานความร่าเริงนะคะ เพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวความคึกคัก
เออใช่ครับ เออ
เป็นประเพณีวัฒนธรรม แต่วันนี้วิกฤตกันจริงๆแล้ว
อืม
ก็ช่วยๆกันค่ะเนี่ยหมดหมดแล้วหมดหมด
ครับ เออภาพแบบนี้เราจะได้เห็นนะครับ
นะคะ
เรื่องของการ <chuckles> ดำรงไว้เรื่องของประเพณีทิ้งกระจาดครับแต่สุดท้ายก็ได้เห็นแบบนี้นี่นะ
อ่า ค่ะ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง